สวัสดีครับ จบเกมไปแล้ว ไหนใครว่าเดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนอาถรรพ์ของ liverpool นะครับ แต่เกมนี้ก็ยังยอมรับนะว่าเยี่ยวเหนียว เห็นได้ชัดเลยว่าคุณภาพในการเล่นเกมรับของเราเนี่ยมันดีแม้ว่ามีการยืนตำแหน่งผิดพลาดกันบ้างนะครับ ทางฟาบินโญเองก็มีจังหวะที่ยืนเช็คไลน์ไม่ดีอยู่เหมือนกันแต่มันไม่มากนะครับ นิดหน่อย แต่จังหวะบล็อกจังหวะดักจังหวะอ่านทางเนี่ยดีมากเลยเข้าเรื่องก่อนนะครับ เกมไบรตันพบ liverpool เนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับดีมากนะครับ เสียไป ยี่สิบเก้า ประตูก่อนหน้าที่เจอ liverpool เท่านั้นเอง แล้วก็เกมนี้นะครับไบรตันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเล่นนะครับ เริ่มเกมเนี่ย liverpool ก็เล่นเรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็ถ่ายบอลจากหลังไปกลางกลางไปแล้วก็ไบรตันก็ขึ้นบีบสูง แล้วก็พร้อมที่จะกลับไปเซตวางสองแถวไว้ป้องกันนะครับ การเล่นของสามตัวหน้าของ liverpool เนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกนะครับซาร่าเองเนี่ยได้บอลน้อยมากในครึ่งแรก ทางฟีมิโน่เองก็ลงมาแดนกลาง ก็คล็อปก็พยายามปรับให้ซาร่าเนี่ยมีการเคลื่อนที่ เราเห็นได้ชัดเลยว่า สามสี่ ตัวหน้าเนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้ดีนะครับซาร่าเองก็ไม่ได้อยู่ที่ฝั่งขวาอย่างเดียวก็สลับมาฝั่งซ้ายบ้างนะครับแต่จบครึ่งแรกเนี่ยเกมรุกของเราก็ยังทำอะไรเจ้าบ้านไม่ได้นะครับ มีจังหวะสวยๆที่แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยเกือบแอสซิสต์ได้นะครับฟีมิโน่เนี่ยข้อบอลพลาดไปนิดเดียวขาดไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ จังหวะสวยๆที่บอลที่ตบจากฝั่งซ้ายเข้าไปเนี่ยเยอะแต่ฝั่งขวาเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมก็เห็นว่าเทรนต์เนี่ยมีปัญหาเรื่องอ่าเห็นว่าตอนวอร์มเนี่ยมีปัญหาเก็บข้อเท้านะครับ แต่ก็ลงได้ตลอด เก้าสิบ นาที แล้วช่วงแรกเกมก็ไม่ค่อยขึ้นทางฝั่งเทรนต์ซะด้วยนะครับ ครึ่งแรกนะครับ โอกาสหลายหนนะครับ มีจังหวะที่เทรนต์เปิดเกี่ยวมาเข้าซ้ายแล้วก็เปิดให้บิ๊กชักโมงหลุดเสาไป แต่ถ้าดูจากจังหวะเกมของครึ่งแรกเนี่ยมองแล้วก็หนักใจอยู่เหมือนกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไง ผมก็ทำโน้ตไว้ว่า ครึ่งหลังจะต้องมีการปรับการเคลื่อนที่ของแนวรุกนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยไม่ใช่แค่สามตัวรวมบิ๊กชักด้วยนะครับบิ๊กชักช่วงแรกยืนสูงมาก แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้บอลแล้วก็ยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่ไม่ดีนัก มันก็เลยทำให้มันคล่อมๆกันอยู่นะครับ การถ่ายบอลที่มันจะต้องเร็วขึ้น ในหลายๆจังหวะเนี่ยการถ่ายบอลมันยังไม่ดีพอ แล้วก็บอลริมเส้นในครึ่งแรกเนี่ยมันคุกคามได้ดีแล้วเนี่ยบอลริมเส้นเนี่ยมันต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับ นี่คือโน้ตสามข้อที่ผมลองใส่การแก้เกมในมุมมองผมไปและในที่สุดครึ่งหลังมาเนี่ยนาทีที่สี่สิบแปดเนี่ย โมซาร่าก็มีโอกาสจังหวะแรกเลยจังหวะที่มาเน่ในจ่ายให้แล้วก็โมยิงเต็มแรงเลยไปติดผู้รักษาประตูของทาง ไบรตันชื่อเดวิดบัตตันนะครับ และในนาทีที่ สี่สิบเก้า ก็เป็นจังหวะต่อเนื่องอีก จังหวะที่ โมเนี่ย ได้บอลจาก เพื่อนอยู่ทางฝั่งริมทางฝั่งขวาของสนาม ทำขยับเหมือนจะออกริมเส้นแต่ก็เกี่ยวกลับมาเหมือนเดิมและตัดสินใจ พาบอลเนี่ย ลุยเข้าเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงนั้นนี่ปาสการโกรสเนี่ย คุมอยู่ ก็ตามนะครับตามไม่ทันแล้วล่ะหลงเหลี่ยมแล้วก็เหนียวนะครับเหนียวจังหวะแรก ซาร่า ดูเหมือนว่าอ่านว่าจังหวะเหนียวครั้งนี้มันยังไม่เข้าตา พอดึงอีกทีนึงเนี่ยซาร่าก็ทิ้งตัวนะครับก็เป็นจุดโทษ ไร้ข้อกังขานะครับเป็นจุดโทษแน่ๆแล้วก็ซาร่าก็ยิงทิศทางไม่ดีนักนะครับซึ่ง เดวิดบัตตันเนี่ยก็พุ่ง ถูกแต่ สัมผัสบอลแค่นั้นเพราะความแรงในการยิงเนี่ยแรงมากนะครับยิงคล้ายๆกับวาร์ดี้ยิงจุดโทษ แล้วก็ประตูนี้ก็เป็นประตูเดียวแต่ครึ่งหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเราดีขึ้นมากนะครับ และ ทาง เอฟ เอส เอ็ม เองเนี่ยก็มีการปรับการเคลื่อนตำแหน่งเยอะขึ้นแต่ทางไบรตันเนี่ย ก็กดดันได้สูงแล้วก็ลูก set piece ของไบรตันเนี่ย น่ากลัวมากแต่ดูจากความมุ่งมั่นของผู้เล่นไบรตันเนี่ย บางทีมันมากไปนิดนึงมันล้นมันก็เลยดูมีอาการหัวร้อนนะครับ ผู้เล่นไบรตันนี่ก็โดนใบเหลืองกันหลายคน แต่ในที่สุด ครบ เก้าสิบ นาที liverpool ก็สามารถประคองสกอร์เนี่ยกลับออกมาได้นะครับ ตอนนี้ แต้ม มีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แต้มนะครับ ประตูได้ ลบเสียเนี่ยมีอยู่ สี่สิบ ลูกนะครับทางทีมที่ตามมาก็คือแมนซิตี้เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ แต้ม แล้วก็ประตูได้ลบเสียนี่มีอยู่ สามสิบเก้า ลูกก็คือลูกได้เสียเราเนี่ย ดีกว่าแมนซิตี้หนึ่งลูกนะครับ แต้มเรามีมากกว่าแมนซิตี้สามแต้ม ก่อนที่แมนซิตี้เนี่ยจะไปเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งเป็นทีมที่เล่นด้วยไม่ง่ายเลยนะครับในคืนวันจันทร์นะครับอ่ะมาดูว่า ผู้เล่นของเราเป็นยังไงเราไม่ต้องไล่รายชื่อผู้เล่นเจ้าบ้านแล้วกันนะครับแม้ว่าผู้เล่นเจ้าบ้านเนี่ยหลายๆคนเล่นดีนะแต่ข้ามไปแล้วกันนะครับมาเพื่อที่ กระชับเวลามากขึ้น สำหรับผู้รักษาประตูอาริซงเนี่ยโอ้โห ในจังหวะที่ต้องเล่นแกตัดสินใจหลายๆจังหวะสมาธิดีมากนะครับ จังหวะที่ มีจังหวะหนึ่งที่ผู้เล่นไบรตันเนี่ยสอดเข้าไปเป็นตัวสำรองจำชื่อน่าจะเป็นอโนเน่นะครับ วิ่งตัดเข้ามาสวยเลยแล้วก็จับมาดีดข้างเท้านะครับ ในจังหวะที่ มีการครอสบอลจากฝั่งซ้ายเข้าไป จังหวะนั้นอลิซงก็ออกมาชกบอล ออกมาบล็อกบอลแล้วหลายๆจังหวะ การอ่านเกมที่ดีของอลิซงเนี่ยทำให้การคุกคามของไบรตันเนี่ย ไม่น่ากังวลเลยนะครับ มีจังหวะที่ได้ออกแรงเซฟออกแรงปัดอยู่ แล้วลูก set piece ที่ทางไบรตันก็พยายามคุกคามซึ่งไบรตันเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มี สกอร์จากลูก set piece เนี่ยเป็นรอง liverpool เท่านั้นเอง liverpool เนี่ยมี สกอร์จากลูก set piece นี่สิบสี่ลูกเยอะที่สุดใน premier league นะครับอลิซงเนี่ยผมให้คะแนนไป หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับ ให้ได้ถึง เจ็ด ด้วยซ้ำไปนะครับถัดมาฟาบินโญฟาบินโญเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟมือใหม่นะครับไม่เคยเล่นในตำแหน่งนี้ให้กับ liverpool มาก่อนด้วยนะครับเล่นกองกลางเล่นแบ็คขวาให้กับทีมชาติ กองกลางตัวรับ ในนาทีนี้เราก็เห็นฟาบินโญในมิติของเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งฟาบินโญเองก็ มีปัญหาอยู่บ้างในการยืนตำแหน่งในบางบางจังหวะนะครับมีจังหวะหนึ่งที่การยืนลายไม่ดีเลยทำให้เกรนเมเล่เนี่ยได้โหม่งง่ายๆในจังหวะที่เกรนเมเล่เนี่ย ยืนในลายที่ที่ จริงๆแล้วต่ำกว่าแนวของแนวรับของ ผู้เล่น liverpool ด้วยซ้ำไป ก็มีฟาบินโญแหละที่ยืนต่ำกว่าลายเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นฟาบินโญเองเนี่ยก็จับจังหวะอ่านจังหวะดักนะครับ ช่วงแรกค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าเกรนเมเล่เนี่ย หนักแล้วก็มีลูกตุกติกลูกแถมลูกนิดลูกหน่อยนะครับเพื่อชิงจังหวะให้ได้เปรียบนะครับ การปะทะแบบอยู่ในเกมคือลูกคับลูกคับดอกเนี่ยมี แต่ฟาบินโญก็สามารถ ประคับประคองสถานการณ์ออกไปได้นะครับเป็นตัวที่ดักแล้วก็สกัดบอลได้เยอะเลยแหละนะครับถ้าเทียบกับฟานไดเนี่ยผมว่า ใกล้เคียงกันแต่ฟานไดเนี่ยการกำกับ แนวรับ ทำได้ดีมากๆฟาบินโญเนี่ย ผมให้ไปที่ หกจุดห้า เจ็ด แล้วกันให้เจ็ดแล้วกันนะครับ ฟานไดนะครับฟานไดคือผู้บัญชาการที่เห็นได้ชัดเจนมากฟานไดคุมระบบแนวรับสั่งงานเยอะมาก ผมว่าแกจะเสียงแหบเสียงแห้งทุกเกมแหละเพราะแกสั่งงานเยอะนะครับจังหวะที่ต้องเล่นแล้วก็เจอลูกตุกติกของเจ้าบ้านเนี่ยเยอะ ก็มีจังหวะเจ็บก็หลายหนมีจังหวะโดนแถมก็หลายหนนะครับ อย่าแปลกใจนะครับที่ฟานไดนี่มีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆต้องฉีดยาลงสนามอยู่เรื่อยนะครับ ฟานไดนี่คุมจังหวะในเกมรับได้ดีนะครับแล้วก็เป็น ผู้บัญชาการที่เห็นได้ชัดมากนะครับให้คะแนนเหลื่อมๆในรับคนอื่นนิดหน่อยนะครับผมให้ไปเจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ ถัดมาแอนดรูโรเบอร์สันแอนดรูโรเบอร์สันในครึ่งแรกโอ้โหเติมสนามดันไว้เกือบได้แอสซิสต์หลายลูกนะครับ มีจังหวะที่คุมผิดพลาดบ้างมีจังหวะการแสดงอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมบ้าง แต่ถ้าพูดถึงอันตรายเนี่ยแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยอันตรายมากๆนะครับในฝั่งในการเติมเกมฝั่งซ้าย จังหวะเปิดบอลเข้าไป ไม่ใช่แต่บอล cross ลึกๆเข้าไปเท่านั้นนะครับบอลที่ จ่ายตบเข้าไปแบบ ให้ ตัวที่สอดเข้ามาเนี่ยได้จิ้มได้เสียบได้ทิ่มนะครับ มีอยู่บ่อยๆนะครับแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยโดดเด่นมากในครึ่งแรกครึ่งหลังก็เริ่ม ลดลง การเติมเกมของแอนดรูโรเบอร์สันก็ลดลงนะครับก็ผมให้ไปเจ็ดนะครับ เทรนต์ ครึ่งแรก มีจังหวะในการเล่นไม่เยอะนะครับเพราะว่าเกมขึ้นทางฝั่งซ้ายมากกว่า เหมือนกับ ดูว่าเพื่อนๆก็กังวลว่าเทรนต์จะเจ็บหรือยังไงเนี่ยก็ ไม่ค่อยจ่ายบอลให้นะครับแต่หลังมาเนี่ยเทรนต์ก็ได้บอลมากขึ้น ความพร้อมในการเล่นก็มีมากขึ้นนะครับประสานงานกับผู้เล่นในแดนกลางแล้วก็ทั้งทั้งที่ต้องเล่นกับชากิลี่ซึ่ง เราก็ทราบกันอยู่ว่าชากิลี่เนี่ยยังเล่นไม่เข้ากับ ทั้งระบบและวิธีการเคลื่อนที่ของทีม ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับ มีจังหวะที่หลุดไปแต่ว่าหลายๆครั้งเทรนต์ก็ตามเข้าไปเซฟ เข้าไป ซ้อนเซนเตอร์อีกทีหนึ่งในจังหวะที่มันต้องรวบเข้าไปนะครับ การเติมเกมและการไปช่วยตรงกลางดีแต่จังหวะตัดสินใจเล็กๆน้อยๆยังไม่ดีนะครับผมว่าจังหวะตัดสินใจเนี่ย หลายๆจังหวะที่บอลน่าจะไหลต่อเนื่องซึ่งเพื่อนก็ขอบอลแล้วแต่ไม่ให้นะครับ ติดตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่จังหวะหลายๆจังหวะเกือบได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ เทรนนี่ผมให้น้อยกว่า ทางโรเบอร์สันเล็กน้อยอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับแต่ไม่ให้ไม่เต็ม เจ็ดอะนะ ไวนาดุม ไวนาดุมเนี่ยปรากฏว่าผู้บรรยายให้ ทีมผู้บรรยายให้ไวนาดุมทีมอ่า commentator ให้ไวนาดุมเนี่ยเยอะแต่ผมมองว่าไวนาดุมเนี่ยมาเด่นครึ่งหลังครึ่งแรกการเคลื่อนที่ของไวนาดุมไม่ได้เรื่องเลย เห็นแต่เฮนโดนะครับเฮนโดเนี่ยเคลื่อนที่ ดีมากๆทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับโดดเด่นมากๆแต่ถ้าถามว่า เอาเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยไวนาดุมเนี่ยผมให้สักห้าได้นะครับแต่พอครึ่งหลังมาเนี่ย ไวนาดุมเนี่ยผมให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ เอาเจ็ดแล้วกันนะครึ่งหลังเพราะฉะนั้นเอเวอเรสจริงๆแล้วเนี่ยไวนาดุมเนี่ยผมให้ที่หกนะครับหกถึง หกจุดห้า เพราะครึ่งหลังเนี่ยไวนาดุมเนี่ยเล่นได้ดีจริง ไวนาดุมเนี่ยดีตอนในจังหวะที่ต้องเล่นเกมรับในครึ่งแรกนะครับพอเกมจังหวะเกมรุกเนี่ยไม่เคลื่อนที่ทำให้เพื่อนที่จะออกบอลเนี่ย ก็ออกบอลไม่ได้แล้วก็จังหวะที่จะออกบอลง่ายๆก็น้อยไปหน่อยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ย ถูกสั่งให้เติมเยอะขึ้น นะครับก็ทำได้ดีขึ้น ไวนาดุมผมก็ให้ประมาณสัก หกถึง หกจุดห้า นะครับ เฮนโด เฮนโดนี่คือตัวบัญชาการในแดนกลางชัดเจนมากเพราะ ต้องโหลดการเคลื่อนที่ของไวนาดุมแล้วก็ชากิรี่ในครึ่งแรกแต่เจ้าบ้านเนี่ยเขาป้องเยอะนะครับก็เลย ยังมองไม่เห็น ว่ามันมีปัญหาอะไรแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าบ้านพอเสียประตูแล้วเนี่ยพยายามเอาคืนนะครับแล้วก็เฮนโด ทำทุกอย่างทั้งชะลอเกมทั้งวิ่งเข้าตัดทั้งเติมเกมรุกนะครับมีหมด ข้อเสียก็เหมือนเดิมนะครับจังหวะจบสกอร์แต่จังหวะสวิชบอลเนี่ยถ้าบอลอยู่กับเฮนโดเนี่ยมักเห็นการสวิชบอลที่ออกซ้ายออกขวาแทงตรงนะครับ มีครบแล้วก็ การตัดสินใจที่จะสอดที่จะเติมเนี่ย ทำได้ดี เก็บกวาดในแดนกลางเนี่ย ทั้งลูกโหม่งลูกเลียดนะครับ เฮนโดเนี่ย มี work rate แล้วก็การเก็บบอลที่เยอะมากนะครับ เฮนโดผมให้เจ็ดนะครับ ถัดมา ฟิมิโน่นะครับเจ้าบ๊อบบี้เจ้าบ๊อบบี้ขยันขันแข็งแล้วก็ pressing ได้ดีแต่จังหวะสุดท้ายยังขาดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็การตั้งเกมรับของนักเตะเจ้าบ้านทำได้ดีทำให้เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยทำหน้าที่ได้ ไม่ถนัดนักนะครับก็ฟิมิโน่เนี่ย ผมให้ หกถึงหกจุดห้า นะครับ ไม่ถึงกับแย่แต่ไม่ถึงกับดีนะครับ การประสานงาน กับซาร่าการเก็บบอลเป็นตัวที่เก็บบอลในแดนหน้าได้ดีแล้วก็ลงมาต่อบอลในแดนกลางมากเลยในครึ่งแรกนะครับ ส่วนซาดิโอมาเน่ก็ยังมีปัญหาเรื่องจังหวะการตัดสินใจอยู่ดีนะครับจังหวะการเคลื่อนที่ จะวิ่งจะหยุดนะครับในหลายจังหวะที่ เพื่อน พร้อมจ่ายแล้ว ซาดิโอมาเน่เปลี่ยนใจไม่วิ่งก็มีนะครับ แล้วบางครั้งก็ ตัดสินใจพอได้บอลการ shot selection ก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ภาพรวมความขยันขันแข็งโอเคแล้วก็เป็นตัวที่ถูกเปลี่ยนออกก่อนตัวอื่นแต่เปลี่ยนเพื่อ ใช้จังหวะของการเปลี่ยนตัวนี่แหละ ชะลอจังหวะของทางเจ้าบ้านนะครับซาดิโอมาเน่ผมก็ให้ที่ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า เหมือนกันนะครับ ถัดมาซารันสกิลี่นะครับเจ้าบิ๊กชัก บิ๊กชักเนี่ย มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนที่การอ่านเกมการที่จะต้องเติมเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายช่วงแรกก็ยืนสูงเกินไป ช่วงหลังก็ ไม่อ่านสภาพที่ตัวเองนี่จะต้องเป็นตัวเป็นตัวที่อยู่ริมสุดด้านขวาที่จะต้องเติมขึ้นไป เสริมนะครับ ในจังหวะที่ดาบหนึ่งดาบสองเข้าแล้ว ตัวที่อยู่ไกลสุดเนี่ย แต่แกเดินทอดน่องเห็นอยู่หลายจังหวะน่าจะหมดนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย ก็คล็อปก็เปลี่ยนออกเพราะเกมก่อนหน้านี้ใน เอฟ เอ ครับแกก็ลงนะครับ <coughs> ก็ถูกคล็อปเปลี่ยนออกโดยเอา บิ๊กชัก เอา มิลเนอร์ ลงแทนนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือ Man of the Match ในเกมนี้ครึ่งแรกซาร่าเนี่ยมีส่วนกับเกมน้อย แต่พอครึ่งหลังพอเปลี่ยนวิธีการเล่นเนี่ย ซาร่ามีส่วนกับเกมเยอะแล้วก็ลงมาช่วย ในแดนกลาง แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนคูตินโญ่พาบอลทะลุทะลวงขึ้นไป แต่ทำหน้าที่เยอะกว่านั้นก็คือ ถ้ายืนสูงค้ำก็เป็นตัวพักบอล เปลี่ยนบอลเปลี่ยนทางบอลแล้วก็เป็นตัวที่ตัดสินใจและ shot selection ดีดีที่สุดใน สาม แดนหน้านะครับ แล้วก็เป็นคนเดียวที่ทำทุกอย่างก็คือทำให้ได้จุดโทษ แล้วก็เป็นคนยิงประตูด้วย นะครับ ซาร่าเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด นะครับ เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ถัดมาเจมส์มิลเนอร์ลงมาก็ขยันแข็งแข็งช่วยไล่นะครับ แต่ ก็ ยัง ไม่สามารถ สร้างผลประโยชน์ให้กับทีมมากขึ้นได้ แต่ก็มีส่วนในการชะลอเกม ทำลายจังหวะ แล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ที่ เติมค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะครับ จังหวะเติมหลาย ๆ จังหวะก็ทำได้ดีแต่ เหมือนกับ speed ยังไม่เข้ากับเพื่อนมากนักนะครับ ทางมิลเนอร์ผมก็ให้ระหว่าง หก ถึง หกจุดห้า นะครับ ถัดมาเป็น เนบิกีต้านะครับ ลงในนาทีที่ เก้าสิบ ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่รู้จะให้คะแนนยังไง แล้วก็ ดีวอกโอริกี้ก็เหมือนกัน ก็ลงไป แต่เห็นดีวอกโอริกี้ลงสนามก็ชื่นใจนะครับ ใครว่า หงส์ฟอร์มตก ใครไซโคว่าหลังจากนี้นะครับ อย่าไปดูบริบทเก่าๆ ลองไปดูเงื่อนไขที่ไส้ในว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมแต่ถามว่าเกมนี้เป็นยังไงอารมณ์ ก็บอกว่าฉี่เหนียวไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำกลัวกลับมาและสกอร์บนหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนไป ก็ทนทนดูจนจบนะครับ อั้นฉี่ไว้ แต่ในที่สุดก็สามแต้มแล้วก็ทิ้งความกดดัน ตอนนี้ก็นั่งยิ้มคอยแช่งอย่างเดียวเลย ก็คือ ระหว่าง ผีกับไก่ที่จะเตะกันนะครับ ก็ซึ่งจะเตะกันวันพรุ่งนี้ส่วน ทางทีมที่ไล่ล่าเรามา ตอนนี้ก็ถูกเราทิ้งห่างไปก่อนล่วงหน้า เจ็ด แต้ม พร้อมกับ ลูกได้เสียที่ต่างกัน หนึ่ง ประตูนะครับ สวัสดีครับ